และกูเหม็นสาบเก็บใครอยากว่านี่ตอนนี้ไอ้มาลีขำกูบอกตรงตรงกูพัดถามตังจังอ่ะนี่โยกูและภาษาจีนฟังได้เปล่ากูบอกตรงตรงว่าพ่อมึงนั่งชักว่าวอ่ะนี่โยอ้อก็ตอนนี้กูกำลังมาก็บอกพ่อมึงอ่ะพ่อมึงนั่งเล่นยานี่มึงอ่ะเป็นใครกูบอกตรงตรงว่าแม่มึงมีขี้ไก่ว่ะนี่โยอ้อแม่มึงมีแก่เดี๋ยวโดนกูแย่บอกตรงตรงกูชอบตบคนแก่ว่ะนี่โยอ้อ
แย่ลูกแย่ โอ้โห โอ้โห
เร็วๆอย่างนี้กู
หนึ่งนะ
จบจบจบที่สามแล้วกันพี่ผมว่า
อ่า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 เดี๋ยว
กำลังได้เลยแต่แต่ว่าขอบีดบีดที่มันแบบว่าแรปแบบว่าแบบพูดอะ
เออโอ้ยมันอยากโชว์ของว่ะ
บีบีนี้เหรอบีนี้เหรอ
Thai B.
ได้ไหมอ่ะ
เออ
ได้พี่แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเบรกก่อนพี่เบรกก่อนแป๊บนึง
ว่าไงมันนี่เดี๋ยว
เออ เออได้ได้ได้
ไปเปลี่ยนใครพาไปเปลี่ยนเสื้อมา
เอามาพี่มามา
เฮ้ยผิดอัน
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
เอารถไปเปลี่ยนไหมเอารถไปเปลี่ยน
โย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  โยอ้อโย โย นี่มึงอย่ามานั่งโลเล
ไปได้ไปนั่งเร็ว
ไปดูพ่อมึงพ่อมึงนั่งดมเคนี่ เอากาวกูบอกตรงตรงว่ามึงอะเป็นคนลาวอ่ะ
โอ้โห
ชอบชอบมากไปหาแม่มึงดูแม่มึงชอบท่ายากว่ะ
เฮ้ย โอ้โหเอามอไซค์ไปก็ได้เออ
นี่อ๋อ ไอ้ที่ตัวจริง
มอไซค์ไป
กูบอกเลยนะไอ้สัตว์พ่อมึงก็หา
อันนี้มันมันมันจะพังมันครึ่งหนึ่งนะ
น่ะนี่
ค่าสอนอ
มาวัดหน้าวัดไรกูบอกตรงตรงว่าพ่อมึงโคตรจะจังไรวะ
เออ โอ้โห
กูมาเก็บกวาดแล้วกูเหม็นสาบเก็บใครอยากวาดที่ตอนนี้มาดีขำกูบอกตรงตรงกูพัดกับตังจังตอนนี้โย กูและภาษาจีนฟังได้เปล่ากูบอกตรงตรงว่าพ่อมึงนั่งจักว่าวอ่ะนี่โยอ้อก็ตอนนี้กูกำลังมาก็บอกพ่อมึงอะพ่อมึงนั่งเล่นยานี่มึงอะเป็นใครกูบอกตรงตรงว่าแม่มึงมีขี้ไก่ว่ะโยอ้อแม่มึงมีแก่เดี๋ยวโดนกูแย่บอกตรงตรงกูชอบตบคนแก่ว่ะ
แย่ลูกแย่ โอ้โห
อ้อ
โอ้โห
เดี๋ยวอย่างนี้กูโคตรชอบบอกพ่อมึงให้พ่อมึงมานั่งหม้อว่ะนี่
โอ้โห
พูดตรงๆกูไม่เคยจดและกูเอาสดบอกพ่อมึงมาตบเรียกแม่งมาจบว่ะ
โอ้โห
ห่วยกูเสียไม่ได้แล้วเป็นไรกูบอกตรงตรงกูไม่เคยรู้มึงเป็นใครว่ะ
โอ้โห
ไม่ถามดูถามเขาดูว่ากูเป็นคุณครูไงนี่ตัดอย่างเงี้ยดิบอกตรงตรงว่าเรียกแม่มึงไปเกจิว่ะนี่โย
โอ้ เออ
ตอนที่กูเหนื่อยกูบอกตรงตรงว่ากลัวโคตรใจเฉื่อยเลยนี่โยอ๋อไอ้นี่ก็เหี้ยตอนกูบอกตรงตรงว่าแม่งก็จับปอดเลยกูในสัตว์แค่ดาวเต็มบอกตรงตรงว่าแม่มึงมีปลาเค็มว่ะ
ว้า
บอกตรงแม่มึงหีดำหีเคียมกูบอกตรงกูเอาไปทอดกระเทียมว่ะนี่เอาไปแช่ตู้เย็นเย็นแล้ว โยโยโยเราเอาไปทอดเอาไปจอกเอาไปจอกแม่งตายลูกมีย้อยลูกมีเย็ดเย็ดเก้เย็ดโคกแม่งโดนกูโมกพ่อมึงตายเหรอไอ้สัตว์เด็กเหี้ยกูตบปากพ่อมึงเป็นเบี้ย
โอ้โหโอ้โห
ไม่กูบอกตรง
มึงเอาไปเลย
เป็นจังไรไงเด็กเหี้ย
มึง เอาไปเลยเนี่ยมึงกลัวมึงเอาไปเลย มึงเอามันเป็นชุดอย่างงี้มึงเอามันไปเถอะ
หายใจหายคอเลยเว้ย
โอ้ยนี่
โหลโหล
ตัวแก้ทางมึงเนี่ย
กูบอกตรงถ้ามึงอยากจะลองไอ้สัตว์มึงทักมาเลยตี๋ปากคลองไง
ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยอยากจะลองทักไปดิตี๋ปากคลองอ่ะ โอ้ย โอ้โหดีมึงซึมเลย ไม่รู้มันคิดได้ไงอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเออเออ
โอ้
อืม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 
เหี้ย
อืม พ่อไอ้สัตว์แม่ไอ้สัตว์พ่อกับแม่มึงถือตาลปัตรเดี๋ยวไอ้สัตว์ด่าจังเดี๋ยวโดนกูด่าพ่อ
เออ
แรปมึงเหี้ยอย่างเงี้ยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเอาจิ้งก่าฟันเลยคุย
เออ
พ่อสอนแรปหรอแรปอย่างงี้ไปที่อื่นเดี๋ยวกูจะแย็บหมอเด็กเหี้ยแรปแบบนี้มึงไปไกลๆส้นตีนแบบนี้ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะจับมาทำส้มลีนไอ้เด็กเหี้ยเป็นคุยอะไรแรปด่าแต่พ่อกูพ่อกูเป็นมวยไทยไอ้เหี้ย
เออ เออ เออ
พ่อกูเปล่า
เออ
พ่อมึงอ่ะเอากับพ่อกูไหมอ่ะ
เออ
แม่มึงก็ตบกับแม่กูเปล่าแม่มึงอ่ะอยากจะตบกับแม่กูไหมแม่มึงก็มีเหมือนกันแหละไอสัตว์อะขี้ไค
อ่า
แม่กูชื่อมะไมายส่วนแม่มึงกูบอกเลยว่าหาควาย
ฮะ
ไอ้เหี้ยมึงอะอายเปล่าคำที่มึงแรปไอ้เหี้ยกูบอกให้อายข้าว
เออ
มันอายคนเขากันเหี้ยนี่สัตว์แรปอย่างเดียวเอามันแรปแบบมึงไปที่อื่นคนเขาจะเอากันไอเด็กเหี้ยไอสัตว์ควายเหี้ยพ่องตายเหี้ยพ่องเป็นควายแม่มึงก็ตายเหี้ยแม่มึงหน้าไม่อายเหี้ยแม่
โอ้โห
ควายเหี้ย
เออ
สัตว์ควาย
เออ
พ่อมึงเดี๋ยวกูจะไล่ลงเลยพ่อมึงวันนบีอยากจะเป็นทรงเอ
เออ เออ
เด็กเหี้ยกูให้เลยแค่สามบาร์
เออ เออ
โอ้รู้ว่าแบบนี้แบบพ่อมึงกูไล่ไปวิ่งเลยสัตว์ที่หนามลาไอเด็กเหี้ยมึงไม่ต้องมาสงสัยในตัวกูตัวกูคือครูไอเด็กเหี้ยบ้านพ่อสอนแล้วเหรอไอเหี้ยเดี๋ยวกูเอาอีกทีให้เดี๋ยวกูจะแย้มไอ้น้องไอเด็กน้อง
เออ เออ เออ
ไอเด็กเหี้ยปากโฮงก็ปากหอย
เออ
เหี้ยไอสัตว์ควยพ่อกูเป็นมวยนะไอสัตว์มึงอยากรวยไอ้น้องไอ้เหี้ยมึงซวยไอ้เหี้ยมึงเจอกูหมัดมวยไอ้ควยเอ้ยไอ้เด็ก
ไอ้นี่หลุดแล้ว
ควยไอ้เด็กควย
เออ
เด็กเหี้ยไอ้สัตว์แต่ไม่พอตัวมึงก็ยังเตี้ยไอ้เด็กเหี้ยมึงเป็นได้แค่เบี้ยไงเนี่ยไอ้เด็กเหี้ยอย่าทำตัวเลี่ยไอ้ควายไอ้เหี้ยสัตว์อยากด่าไอ้เด็กเหี้ยกูจัดให้เหี้ยถ้ากูไม่ด่า
เออ อ้าวอ่าทิ้งท้ายทิ้งท้ายทิ้งท้าย
อ่าอ่าอ่า
ผมขอทิ้งท้ายได้ได้พี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้ามึงอ่ะอีกรอบเดี๋ยวให้อีกคนละรอบพอนะ
ได้พี่ได้พี่
สองศูนย์อยู่นะสองศูนย์อยู่นะ
อ่านี่
สองหนึ่งครับสองศูนย์อะไรพี่
สองสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเมื่อกี้สองหนึ่ง
อ่ะฟังหนึ่งฟังหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อีกคนละรอบก่อน
มึงแรปแบบเนี้ยสำเนียงแบบมึงอ่ะน่าจะเป็นคนลำปาง แรปด่าแต่พ่อแต่แพ่แบบเนี้ยเอ้ยแต่
ลำรำคาญใช่พี่รำคาญใช่พี่
แรปด่าแต่พ่อแต่แม่แบบเนี้ย ไอสัตว์กูแรปตั้งแต่กูยังไม่จำความ
โอ้โห
ไอเด็กเฮี้ยนี่ก็ฟอร์มอยากจะดักทาง ไอเด็กเฮี้ยกูบอกเลยสมองมึงยังโง่ดักดานว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหเว้ย
อุ้ยแก้คำมาฝึกแก้คำว่ะ
เอ้ย อุ้ย อุ้ย แก้ไหมน้องมึงแก้ไหมหรือว่าอื่นอยู่โดนหนัก
ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่สองสองแล้วพี่
ไม่สองสองหนึ่งอยู่สองหนึ่งอยู่ยังไม่ประกาศเดี๋ยวให้คนอีกคนละรอบแล้วให้สาวๆเขาโหวตเลยเนี่ยทั้ง
เอาต่อเลยพี่บีเดิมเลยพี่
คันหลังรถด้วยเนี่ย มาบีดเดิมด้วยขอบีดเดิมด้วย
หลายจันเลยบีเดิม
อุ้ย
โยโยโยนี่โยโย โย โย
เอาเดี๋ยว
เฮียดิพ่อมึงตายลูกอีดอกทองควยเป็นเฮียอะไรสัตว์เรียกพ่อมึงมามวยว่ะดิแล้วกูแรปสดและแบบไม่จดเดี๋ยวกูตบเลยเฮียดิโยและมึงตั้งจดแล้วกูตบตังงบเลยไอสัตว์เฮียโง่เฮียโง่ควยอะไรไอสัตว์เรียกมาโอโอโยดิตอนนี้กูฟรีเอาโคตรฟรีไม่เหมือนพ่อมึงกำลังจะตายไอ้เหี้ยแม่โย
เออ
และกูกำลังมาแม่มึงทานยาอยู่โรงพยาบาลโยแต่กูทานยาทานยาโยอ้อ
อยู่โรงพยาบาล
ตอนนี้กูกำลังมาบอกเลยจัดตัวกูกำลังชาโยดิมึงบอกกูเด็กน้อยไอสัตว์เย็ดแม่เดี๋ยวแม่มึงได้ย้อยไอ้
เออ
โยอ้อมึงกูเด็กแต่แม่มึงไม่เข็ด
อ้าว เออ
ไว้นายสัตว์กูอายุสิบเจ็ด
เออเออเออ
อ้อมึงโดนเด็กตบแล้วมึงสงบมวยอะไรแล้วรู้เปล่ากูก็เป็นมวยไง
เออเออ
เรียกพ่อมึงมาวัดกับพ่อกูอ่าเดี๋ยวมึงได้รู้ว่าใครก็เป็นคุณกูโยอ่าไม่มีหรอกไอสัตว์มีรถหรูบอกเลยนายเฮียแม่มึงมีจู่ไอ้ กูแรปสดแล้วไม่เคยจบไอ้กูกำลังมามาแบบเมาเมาไอ้สัตว์เรียกแม่มึงไอ้สัตว์เชิงเซาอ่ะโย กูลำปางแต่บอกตรงตรงว่าแรปอย่างมึงกูลำคาญโยนี่กูอยู่กรุงเทพและกูก็ไม่ได้เสพมึงก็เดพี่อะไรไอ้สัตว์แล้วกูก็ตบและมึงนักสงบไอ้เหี้ยมึงสบงบมวยอะไรและกูไม่เคยพูดว่ากูไม่เป็นเป็นใครโยดิอันนี้ก็มาลีกูบอกตรงตรงว่าแม่งโคตรจะฟรีเลย
ไม่รู้ อ่ะ
โยอ้ออันนี้ก็ SMD กูบอกตรงตรงกูหิวคิวหิวคิวโยดิโยวันและกูบอกตรงกูโคตรรำคาญ กูโคตรจะงงว่ะไอ้สัตว์ทำไรและกูไม่สนหรอกว่าพ่อมึงเป็นใครโยพ่อมึงเป็นพนักงานโยแต่กูบอกตรงว่าพ่อมึงไม่เป็นควานเนี่ยควานเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ควานควานช้างกูบอกตรงตรงแม่งเป็นพนักงานร้านไว้ดิตรงกูอายุสิบเจ็ดแม่มึงยังไม่เข็ด
อ่ะ ขอจ้าง อ่า เออ
พ่อแม่มึงก็เสร็จแล้วกูบอกเลยนะไอ้เหี้ยกูอายุสิบเจ็ดไอ้สัตว์
เออ เออ
แล้วกูว่าการที่มึงแรปอะโคตรจะเก็บกดอย่าลืมนะไอ้สัตว์มึงโดนเด็กสิบเจ็ดตบไอ้เหี้ย
ไม่โอ้โอ้โห แล้วดีแกเอาไงเนี่ยแม่งใส่มึงเป็นชุดเลยนะนี่ รอบสุดท้ายนะให้เขาบอกนะ
อืมอืมอืม อ่า วยฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฟอร์มจะดักทางแรปแบบนี้เป็นแรปที่อื่นแรปแบบโง่ดักดาน
เออ
ทำมาบอกว่าลำคาญมึงรู้เปล่าไอ้น้องกูเนี่ยคือตำนานไอ้สัตว์ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยกูทำมานานสมองของมึงสงสัยตังจะนำกระบาลไอ้เหี้ยอ่าอ่า อืม มาแรปกับกูทีบอกเลยมึงเจอทางตันแม่มึงนอนอยู่เพราะแม่มึงเป็นความดัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหี้ยสุดกูอะทางชันเหี้ยมึงไปไกลๆทางใครก็ทางมัน
โอ้ เออ
เหี้ยอีคุยสัตว์และแบบนี้อ่าอ่า
อ่ะ
อืม อ่า เยอะ เอาปีกมาใส่ไอสัตว์กูจะกระพือแล้วกับเฮียเนี่ยกูบอกเลยมีขนาดมือวะเฮีย
ไอ้เหี้ยเออ
และแบบเนี้ยเฮียและแบบมังกุฎขนาดตอนแรปเฮียนี่ก็ยังหลุด
เออ
เด็กเฮียอีกวยอ่าอืมอืม ตอนนี้กูมาแรงเหมือนกับสะเปอร์แรปแบบมึงบอกเลยกูจะเลออ่าแรปแบบโง่กูจะเจอแรปแบบนี้เป็นแรปที่อื่นเพราะกูจะเลออ่าแรปควายควายแบบมึงแรปแบบโง่ๆแรปแบบว่าไม่ตึงแรปควายที่หายเอาแต่คำจะดักทางแล้วก็อีกทีนะไอ้โง่ดักดานควาย
อ่ะ เออ
ควานช้างมาด่ากูเป็นควานช้างเหรอไอ้เหี้ยมึงลามปามเหรอไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูรำคาญชิบหายเลยพวกเด็กไม่จำความแล้วก็ทำมาตำนานไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เด็กเหี้ยอวยฟอร์มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์สองตัวบาทให้เลยเหี้ยมีเสื้อคนนึงอะที่ขาดเหี้ยเพราะว่ามึงจนแล้วเป็นเหี้ยตักตลาดตอนนี้กูมาเลยเหมือนบาดทะยักมึงไอ้สัตว์ฟังแล้วมึงอาจจะชักมึงอะไอ้เหี้ยสงสัยเป็นเด็กขาดความรัก
อ่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะมึงก็เป็น อะอะอะ อะฮะฮะ
เฮ้ย
สหกรณ์กูจะนอนมึงอย่าหอนกูอะฟอร์มมึงก็ดอมมึงอย่าตอม
มึงหลุดแล้วเนี่ย
พร้อมจะนอนมึงอย่าฟอร์มกูจะคอนกูจะกอนกูจะสอนกูจะลองกูจะของไอเด็กเหี้ยมึงอย่ามองไอเหี้ยตอนนี้คือทางกูที่กูแรปแต่กี้คือต่อให้กูขึ้นที่หนึ่งในตองอูไอ้เหี้ย
อุ้ย อุ้ย เอางี้เอางี้เอางี้ <coughs> สาวๆคนไหนตรงตรงนี้ครับ หรือว่าคนตรงนี้ใครใครโหวตให้ให้น้องดี้ยกมือหน่อยครับสองเมื่อกี้ครับ ยกได้นะ อ่ายกซ้ำได้นะครับ มีกี่คนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดรวมแฟนกิจด้วย อันนี้ยกอันนี้ยกแล้วอ่าสิบเอ็ด ใครยกให้น้องเสื้อดำกดยกมือหน่อยครับ เฮ้ยยกยกค้างไว้ดิอย่ากดซ้ำหนึ่งอ้าวโห ยกหน่อยเสื้อดำเสื้อดำคนเมื่อกี้หนึ่งสองสามสี่โอ้โห สี่คนเองว่ะน้อง สามหนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ย
ครับพี่
ตอนนี้เหมือนกูแรปเนี่ยเหมือนกูกดไพ่อ่าน้องน้องน้องอ่ะอันนี้พี่ยกให้
<laughs> อุ้ยอุ้ย
ครับพี่ได้พี่พี่พี่ดีพี่เป็นโคตรจะเหี้ยอย่าลืมไปนะพี่แม่พี่แม่งเป็นเบี้ยพี่
อุ้ยอุ้ยไม่จบไม่จบ เฮ้ย ใจเย็นเลยมึงอย่าควักทำไมเฮ้ยใจเย็นน้องอย่าควักอย่าควัก
มึงเป็นไรเนี่ย
เฮ้ย
ก็มึงมันขี้แพ้ไง
อุ้ยโอ้โห อุ้ย อุ้ย
ดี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 
เอาอีกไหมครับเอาอีกไหม
ดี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 
เอาอีกยกมือหน่อยครับเอาอีกยกมือหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนบิดให้
กันเลยหนึ่งกันเลยกระทืบกันเลยเนี่ยสองสองคน
โอ้ยสาวๆบอกไม่เอานักเลงไม่เอานักเลงครับ
ฮัลโหลพี่พี่ดีผมบอกตรงพี่แม่งโรคจิตไอสัตว์มาวัดกับกูเปล่าไอสัตว์กูสูงร้อยแปดสิบไอ
โอ้โห โอ้ยไม่ต้องมีบีด
แล้วแล้วแล้วสูงร้อยแปดสิบเนี่ย
มึงฟอร์มคุยอะไรวะไอตัวสูง มาคนเดียวมึงก็ไม่ไหวหรอกเพราะมึงกลัวฝูง
ไหวต่อไหมมึงไหวต่อเปล่าไอ้รูปหล่อ
ผมไหวตลอดเลยพี่
อุ้ย ชอบบีดแบบไหนครับชอบบีดแบบไหน
ได้ได้ได้หมดเลยพี่
อุ้ย เอางี้ ตรงนี้ใครยืนใครยืนอยู่อ่าอ่าอ่ารอบสุดท้ายนะให้ให้รอบสุดท้ายจริงๆนะ เดี๋ยวพี่ให้เอ็มหนึ่งก็ได้แล้วก็ ให้เขาโหวตเลยแบบไม่เข้าข้างกันนะคนไหนได้ก็คือยกมือเลยโอเคไหม
ชุบกูสิ
ไม่เข้าข้างกันนะคนไหนคนไหนหลุดบ่อยก็แล้วแต่นะครับไม่ไม่ต้องโหวตก็ได้นะถ้ามันหลุดบ่อยอ่ะ ให้คนละรอบให้คนละรอบพอไม่ต้องสองรอบหรอกคนละรอบพอละ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย ไอ้บี้เปิดไอ้ดี้เปิด beat เดี๋ย beat ไหนชอบ beat ไหน
พระเจ้าไปกู
ได้หมดมีสาม
สวย
beat นะโหลดไว้เนี่ยมีอันนี้
อันนี้ก็ได้เอาอันนี้ไม่แมวอันนี้แมวนี่มันชากันแมวอันนี้แมว เออนี่แหละ เออไทย beat อ่ะ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะเลยรอบเดียวนะ
ทีดี้ด่ากูเตี้ยพอหน้ามันเหี้ยทีดี้ด่ากูเตี้ยพอหน้ามันเหี้ยทีดี้ด่ากูเตี้ยพอหน้ามันเหี้ยกูบอกเลยนะไอสัตว์โอแม่มึงก็เหี้ยไงคุย
เออ
เหี้ยดีมึงแอคไรกูบอกตรงตรงไอสัตว์มึงมันจางไรอ่ะดี้พอเถอะคำหยาบมึงมันหยาบหย่อนมึงมันหยาบกระด้างไอสัตว์ กูบอกเลยแม่มึงลูกจ้างไหวควยดีเฮียเฮียเฮียโง่บอกตรงตรงมึงไม่แม่งมันโนอ่ะดีแล้วมึงก็จะโชว์โชว์ควยอะไรแล้วกูบอกเลยกูเป็นมวยไงอ่ะ
เออ
พ่อมึงเป็นพระและกูจะไปงัดอ๋อไอสัตว์ที่ออกข่าวพ่อมึงเป็นพระ ดีสามร้อยล้านบอกตรงตรงว่ากู ง้างอ่ะดีอ๋อเลยงงเลยบอกตรงตรงว่าพ่อมึงเป็นกระเทยอ่ะ
เออ
กูพูดเลยนะกูบอกเลยเพื่อนว่ากูไม่เอื้อน่ะโยแล้วตอนนี้กูก็หลุดแล้วกูหลุดจริงและอย่าลืมนะไอสัตว์พี่กูพี่คิงอ่ะ แล้วกูบอกเลยแล้วกูก็ตามเกยอ่ะดีกูก็ชนะโยและพ่อมึงก็เป็นพระไงอ่ะโยอ่ะ และส่งพ่อมึงกลับกุฏิอ๋องงอะไรมึงก็ไปถามแม่มึงดูดิโยที่แม่มึงป่วยแต่ลูกเล่นเกมอ๋อครับผมทำเพลงโยอ๋อแม่เป็นไมเกรนลูกอยาก
ไม่เกณฑ์ว่ะ
ยอมรับกันในเกมโยอ๋อกูแก๊งใหญ่แต่มึงก็โชงก็บอกบอกตรงตรงว่าพวกมึงมีแต่อีโก้
โอ้โห
ที่กูก็มาสดเลยแบบโนจดพวกมึงไม่มีอะไรเหี้ยกำตดว่ะที่กูตรงสาวก็ยืนดูเขาถามกูเป็นใครไอสัตว์กวนกูอ่ะดีสายตีนกูอะไรสัตว์กูบอกตรงตรงมึงเป็นคิงกูส่วนกูควีนว่ะโย และเจ้าดีมาตาหนีชิงห่าวชาวหีชิงจี้จิงจู้โยไปกูไปเวียดนามกระหล่ำปุ๊ดุยตึงเดืองติ้งดุยจิ้งดังแต่กูบอกเลยสัตว์พระตังซ้ำจังโยนี่กูเป็นหลายภาษากูบอกตรงตรงแม่มึงเรียกกูพี่ขาโยนี่พูดเลย
ภาษาพี่
สดหลายประเทศพูดจริงเพื่อนพ่อมึงเครื่องเทศไอ้หน้าเหี้ยบอกตรงตรงกูมองมึงเป็นเบี้ยไงไอ้สัสกูแรปได้ทุกภาษา
พ่อมึงเครื่องเทศ
เหี้ย
โอ้โห มันไหลอะ
ผมไหล
อาจจะอาจจะฟังไม่รู้เรื่องแต่แม่งไหลถ้าคนเข้าใจในแล้วมีนามจริงอ่ะแล้วอะ
อ่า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  อ่า มึงบอกนะกูเฮียเหรอไอสัตว์เด็กหัดไม่ได้เฟี้ยวนะไอสัตว์แต่กูเหล็กดัดอีเด็กเฮียมึงอะแรปแบบว่าเกะกะและแบบนี้สาวๆข้างหลังอะจะเบะปากอ่ามึงบอกว่าพ่อกูเป็นลูกจ้างแม่ก็ช่วยดูอะลูกบ้านไป
เออ
มึงยังจะสะดุดแรปแบบนี้กูบอกเลยยี่แม่งจะหลุดไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยแล้วพ่อกูเป็นพระจริงไอสัตว์นี้ไม่ขิงแต่ไม่ใช่พระธรรมดาเป็นพระวัดไล่ขิงไอ้เหี้ยไอสัตว์แปดร้อยล้านแม่มึงร้องเปล่าไอสัตว์แปดร้อยล้านเว้ยเหี้ยไอเด็กเหี้ยคุยไอสัตว์ตลอด ปลากูแดกหมดกูแดกสดมึงไอ้เหี้ยมึงอ่ะแตกจดไอ้ควายไอ้เหี้ยเด็กฟอร์มสดกูอ่ะจะไล่มึงไอ้เหี้ยให้ไปร้องจดควายเดี๋ยวกูจะตบมึงไอ้สัตว์พอแรปมึงควายมากแรปแบบนี้กูอายแทนกูอายมากไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายเอ้ยสัตว์อ่า
เออ
ควย อ่า อืม แรปแบบมึงกูบอกเลยไม่เคยจะเข้าหูมันไม่ใช่เบ้าหน้าไอ้สัตว์อันนั้นมันเบ้าจูอ่าไอ้เหี้ยเดลต้าไอ้สัตว์ควยเหี้ยแรปไปเรื่อยแรปแบบนี้กูจะไล่ไปวิ่งให้มึงเมื่อยไอ้สัตว์แรปแบบคนไทยมึงทำไม่เป็นเดี๋ยวกูจะไล่ไปเลยสัตว์เด็กเอ็นไอ้เด็กเหี้ยมึงอ่ะไม่ค่อยจะเป็น กูเป็นใครอ่ะไอ้สัตว์กูคือเกน เกนจินาคาระมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงอ่ะเอาปะละไอ้เด็กเหี้ยสัตว์เหี้ยใส่เสื้อวอร์มไม่ได้ใส่เสื้อปลอมไอ้สัตว์รอบนี้กูอ่ะขอลองกูอยากจะบอกว่ากูอ่ะขอลองเพราะที่ใส่อยู่ไม่ใช่ของจริงนั่นของปลอมอ่าใส่กางเกงสีดำไหนเหี้ยแม่มึงอ่ะยังหีดำแม่มึงยังมีฝีอ่ะมีฝีตำเพราะว่าอะไรหรอเพราะว่ามันมีอีคำอีไออย่ามาคำดีนะดีจะตบไอ้ดีจะตบให้ฟ้าแม่หนูขอแม่ไอเดลต้าหนูขอได้ไหมจ๊ะอย่ามาทำหนูเลยอันนี้หนูขอจริงๆนะจ๊ะ
เออ
<coughs> มาแล้วครับมาแล้ว
พี่พี่ขอขอคำท้ายได้ไหมขอคำท้ายได้ไหมพี่ก่อนก่อนจะจบเนี่ยขอคำเดียว
อ่า
หนึ่งคำก็หีสองคำก็ควยที่คนเขามาหามึงเขาไม่ได้ทำอะไรสัตว์เขามาอวย
เออ ไอ้โอ้ยโอ้ย
มาดีดีต้องได้คืนนะดีต้องได้คืนนะดีต้องได้คืนนะไม่งั้นไม่เท่ากัน
โอ้ย โอ้ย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 
ดีต้องได้คืนนะไม่งั้นไม่เท่ากัน ต้องได้คืน
อ่า
เอาดีต้อง
มามามา
พี่ตอนมีข้าวไหมพี่
ได้คืนนะ
มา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 
มีข้าวไหมพี่
เลขเลขเลข
ทิ้งท้ายเลย
มามามาไอ้ขี้ไอ้ไอ้ไอ้ขี้แพ้เดี๋ยวกูเอาสร้อยคองให้
เลขเลขเลขแปดแปดหนึ่งพี่
แต่ขออย่างหนึ่งนะพอพอพี่ชุบเองเองเองเลิกร้องไห้
ฮะ ฮะ
โอ้โห
โอ้ยได้ได้ได้ถือว่าได้อยู่อ่าอ่าใครบ่นให้พี่ดี้ยกมือหน่อยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ใครใครยกให้ไอ้ไอ้เสื้อดำยกมือหน่อยครับ
ไอ้เขายังโหวตไม่จบเลยพี่เอาไม่นับเลยเหรอเออ
ยังยังโหวตไม่จบเลย
เอากันนี่ไงอ่ะหนึ่งสองสามใครยกใครบ่นให้พี่ดี้ยกมือหน่อย พี่ดี้นะพี่ดี้นะพี่ดี้นะ
เออกูไม่บอกกูไม่บอกเฮ้ยกดผิดกดผิด
อ่าพี่ดี้อ่าอ่าค้างไว้ค้างไว้หนึ่งสอง
ฝั่งไหมพี่ต๊อดแยกฝั่งได้ไหมซ้ายขวาได้ไหม
สามสี่ ไม่ต้องไม่ต้องก็ยกก็ค้างไว้ดิหนึ่งสองอ่ะคนเดิมสามสี่ห้าหกคิมโตด้วย หกไอ้นี่ไอ้นี่เจ็ด อ่ะครบ อ่ะใครใครบ่นให้พี่เสื้อดำยกมือหน่อยครับ โอ้ยนับก่อนนะไอ้ข้างหลังหนึ่ง ไอ้ลาวสองไอ้นี่สามไอ้นี่สี่ห้าหกเจ็ด มีเจ็ดคนเหรอลองนับดูดิอ่ะอันเนี้ยหนึ่ง
ใช่พี่ กินกินแล้วพี่กินแล้วผมกินแล้ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดไอ้กิจไอ้กิจแปด
แยกฝั่งไหม แยกฝั่งไหมแยกฝั่ง
อ่าใครให้พี่ดี้ใครให้พี่ดี้มาฝั่งซ้าย
อ่า
ใครให้เสื้อดำไปฝั่งขวา
แยกฝั่งไปเลย
เสื้อดำไปฝั่งขวา
จูดิจูดิ
ใครจูดี้ไปฝั่งนู้นนะจูดี้ไปฝั่งนู้น
เฮ้ยจูดี้ฝั่งนี้ครับโหลครับจูดี้ฝั่งนี้
ใครเสื้อดำฝั่งนี้
ฝั่งไหนดีฝั่งไหน
กูอยู่ฝั่งดำด้วยดี้รอบนี้
จูดี้ฝั่งมอไซค์จูดี้ฝั่งมอไซค์
ดีฝั่งนี้นะดีฝั่งนี้นะ
ดีฝั่งมอไซค์
โอ้โห ดูดูดูก็รู้แล้วใครเยอะกว่าเนาะ
จุ๊บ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 ดีฝั่งนี้นะ
อ่าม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 า
เป็นกลางดีกว่าวะ
ดู
เอาไม่เอาไม่เอากอดกันนะไม่เอากอดกันนะ
โอเคโอเค
โอ้โหไอ้เสื้อดำ
ไม่ก็รู้แล้ว
หนึ่งสองรวมพี่สองนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบคนตรงนี้
อุ้ยอุ้ยเป็นยี่สิบห้าคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบโอ้พอไม่ต้องรับ
ไม่ทั่วนะนับไม่ทั่วนะ
โคตรจะโฟอ่ะ
เออโอ้โหไอ้บอลพรุ่งนี้มึงมาแก้นะไว้น้อง
ไม่อิงอิงอิงแรปอะอิงต้องตีตลาด FiveM ดิอิงแรป
เย้
เออโอ้ยสอนโดนสอนว่ะอ่ะแต่ดีเรื่องอะไรดีเรื่องอะไรเดี๋ยวเอาแฟชั่นไป
อะ
อ้าวไอ้เฮียมันแพงนะอ้าว
ใช่ลูกพี่ชนะ
หนึ่งสามศูนย์สี่ครับ
เลขอะไรนะ
หนึ่งสามศูนย์สี่ครับ
สองสองเจ็ด
อ้าวเอาไป
โหลพี่ พี่ตอนพี่เดี๋ยวผมจะ